ล้างข่าเตรียมส่งขายจ้าพี่น้อง เมื่อวานพากันขุด มื้อนี้เตรียมสิขึ้นรถจ้ะ หลายแผนก คือบ่ใส่หมวกแน่ล่ะลูก
เอาใหญ่ๆเลย ล้างยากครับ
<laughs> ขี้ดินก้นสาขึ้นมาถม เอายากแน่อยู่จ้ะ ถ้าเป็นขี้ดินทรายสิดีเด้อพี่น้อง
แต่ว่าตัวนี้มันเป็นดินกันหน้าตัวนี้
บ่
แม่น ดินคืออันดินอยู่ป่ากล้วย
บ่
อันเดียวกัน แต่มันบ่ได้สมแกบดำคืออยู่ป่ากล้วย
เออ
มันเลยแน่น
ขี้ดินโอบขนาดเลย
ตัวนี้นี่แช่น้ำไปคืนหนึ่ง
ไคแน่อยู่ได้เนาะ
แม่น แช่น้ำไปคืนหนึ่ง แต่ก็มันก็ออกยากคือเก่านั่นล่ะ
ต้องใช้อันเครื่องฉีด เครื่องล้างรถพี่น้อง เครื่องแรงดันฉีดออก สิได้จักกิโลบู๊นี่ ออเดอร์ตันหนึ่ง เฮ็ดยากแฮง <laughs> ไปล้างข่าซอยลูกก่อนพี่น้อง ถ่ายคลิปสั้นๆ แบ่งให้เป็นหลุมปลูกอย่างดีพี่ ข่าเหลือง ข่าเหลือง ข่าเหลือง
มีแดด